ปังปัง SO-U แบบใหม่แบบสับมาแล้วจ้า ไหนมาดูเซ มาแล้ว เดี๋ยวพามาดูกันว่า SO-U แบบใหม่เป็นอย่างไร SO-U แบบใหม่แบบสิบซอง แถมสองซอง โอ้ ว้า
ว้าว
ว ว้าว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 ว้า
ว้าว ว้า วว้า
ว
ว
ว้า
ว้า
วสวยงาม
ว
เลิศอ่ะเปิดนี่ให้หน่อยดู
เขาส่งพร้อมกันเลยค่ะสามรสชาติค่ะ
อ่ะสามรสชาติมาเลย อุ้ย ปังปังอันนี้คือชาไทย
เฮ้ย
ซื้อสิบซอง แถมสองซอง สวยมาก
คุณสมบัติเหมือนเดิม
ใช่แล้วคุมหิวอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิกคุณสมบัติเหมือนเดิมแล้วแบบว่าเป๊ะเหมือนเดิมอีเป๊ะบ้าเอ้ยสวยจังเลย
ว้าว
กาแฟ กาแฟ